สวัสดีครับเพชรทำอะไรครับวันนี้
ตั้งโซ่รถให้น้องชินโจครับ เพราะว่าโซ่มัน
โซ่ต้องตั้งยังไงตั้งยังไงครับ
ครับ มันหย่อนมากครับนี่
ปกติ
ตามหลักแล้ว
จะตั้งเท่าไหร่
ถ้าคนน้ำหนักเยอะก็ประมาณ2 นิ้ว
2 นิ้วแต่ชินโจ
แต่ถ้าน้ำหนักก็3 นิ้ว แต่ทีนี้
เท่าไหร่กี่นิ้ว
โจเนี่ย น้ำหนักไม่ถึงก็น่าจะ2 นิ้ว แต่จะใช้ ไขควงครับ เป็นตัววัดเอาไขควงก็เสียบเข้าไปในนี้ครับถ้าตึงก็ถือว่าใช้ได้ มาตรฐาน
ก็เมื่อกี้พี่ไขตรงไหนนะ
คลาย
เอานี่เอาตัวนี้กุญแจอะไรนะ
อันนี้บล็อกครับ
บล็อกนะบล็อกพี่ทำไงลองมาลองดูดิ
บล็อกพิเศษนะครับ ตัวนี้
ฮะบล็อกของชินโจมีแล้วช่างเข้มซื้อมาให้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็นี่ครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณ
คลาย
นี่ครับใครอย่างนี้ก่อนนี่บล็อกตัวนี้นะครับชินโจพี่ช่างเข้มซื้อมาให้แล้วครับ
ครับนี่คลาย
อ๋อคลายอ่ะนะคลายออกนี่ครับ
ไม่ต้องอันนี้มากครับ แค่พอหลวมๆครับ
บล็อกพี่ นี่เอาบล็อกมาจากชินโจต้องฝึกทำแล้วเนาะ
ครับ พอหลวมๆครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ตั้ง
ไขควงตัวหนึ่งเดี๋ยวไขควง
วันนี้ชิน ไขควงผมเพิ่งเอาเก็บไปพี่ อันนี้ก็จะไปซ้อมครับรอชินโจมาจาก อาจารย์ปองธนวันราชบุรีครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอสต้องโซ่ให้มาแล้วครับ
ก็ไขควง
ครับ
วิธีง่ายๆก็คือสอดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
สอด เรามาชมกันครับ
สอดเนี้ย นะฮะ อันนี้ก็
สอดไขควง
ครับสอดเข้าไปนี่ก็ยังเนี่ยประมาณนี้ครับ
ต้องอ๋อให้ตึงประมาณนี้
ครับ
แล้วก็อ๋อวิธีทำนะ
ครับวิธี
สอดไขควงไปแล้วก็อ๋อตั้ง
แต่จริงๆนี้มันก็ตึงอยู่แล้วนะแต่ว่าน้ำหนักจูมันไม่พอก็เลยต้องตั้งใหม่
หรือจะพอแล้ว หรือจะเอาแค่นี้
จริงตามหลักมันได้ ถ้าอย่างนี้ได้เลย เนี่ยแต่ว่ามันยังหลวมอยู่ ยังหลวม
หรือจะเอาแค่นี้
เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งดันออกมาอีกหน่อย
ดันเข้าหรือดันออกดันเข้าดันออก
อีกนิดหนึ่ง คลาย
เวลาตั้งโซ่แล้วพี่เอจะตั้งยังไงลองไปชมลองมาชมกันครับ
นี่ครับมันก็จะมีขีดบอก
ครับ ขีดบอก
มี
เนี่ยขีดบอกนี้
เซ็นเซอร์บอกอยู่ตามขีดเนี่ย
แล้วพี่เอตั้งไง
ถ้าถอยหลังมามันก็จะตึงถ้าดันเข้ามันก็
ตึง เวลาถ้าถอยหลังมาก็ต้องไขน็อตตัวนี้
ครับเนี่ยตอนนี้ครับ คลายเบอร์12ก่อนแล้วก็มีเบอร์10ตัวหนึ่ง
ไขเบอร์12
แล้วก็ นับเลยเราก็ดู ขีดนี้ ถ้ามันจะเข้าเราก็ต้องเริ่มนับเลยว่ามันจะต้องเข้ามาทางนี้ นี่นะครับ
ตอนนี้มันเหลือ
อันนี้เราจะเอาออก ก็ต้องดันออกอย่างเงี้ยครับมันจะค่อยๆมาอันนี้คือเราคลายน็อตไม่ให้มันหลวมพอดีพอดี เนี่ยครับ แล้วก็ไปดูฝั่งนี้
ดูโซ่ก่อนตึงยัง
มันจะเพราะมันต้องสองฝั่งเท่ากันเห็นไหมครับฝั่งนี้กับฝั่งนู้นน่ะตำแหน่งไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ
อันเนี้ยเมื่อกี้ฝั่งนู้นน่ะอยู่เลขอยู่ตัวนี้เมื่อกี้นะอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้หลุดออกมาตั้งเยอะตั้งแยะนี่เนี่ยคือ ไม่งั้นนี่
จะเอียงล้อจะเบี้ยว
ใช่ถูกต้องล้อมันจะเป็นอย่างนี้ครับไม่ใช่ศูนย์มันจะอย่างนี้แต่ถ้าเราต้องคลาย
ศูนย์จะไม่ได้เขาเรียกว่า ศูนย์ไม่ได้ครับโอเค ครับ
เราต้องอันนี้ต้องฝั่งนี้คลายแล้วแต่ทีนี้เราก็ต้อง
ต้องหมุน
เอาเข้าก่อน เพราะมันจะต้องมาเท่ากัน เห็นไหมครับตำแหน่งมันไม่ได้ครับ
กี่
นะ ตำแหน่งหายไปเยอะเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าใครตั้งไหมข้างสุดท้าย ตั้งให้มันเท่ากันก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยนี่ใหม่ เดี๋ยวเราค่อยไล่ใหม่
มันกี่ตรงนู้นเข้ามากี่ ปุ่มที่เท่าไหร่
นี่ครับ เลข3 1 2 3 มาดูฝั่งนี้นี่นะครับฝั่งนี้
อันนี้ก็ต้อง 3
เนี่ย ฝั่งเนี้ยมันต้องดันออกมา เนี่ยอยู่ตรงเลข3นี้เห็นไหม
เลข3ยัง
1 2 3ร่องกลาง
นี่
1 2 3ฝั่งนี้ก็1 1 2 3เหมือนกันแล้วเราก็ดูโซ่เห็นไหมโอเคแล้วเนี่ย เมื่อกี้น่ะเห็นไหมมันผิดไป เนี่ยแจ๋วแล้วเนี่ยพอดีเลย
ให้ตึงประมาณนี้ใช่ไหม
พอดีเลย เนี่ยครับตึงประมาณนี้เนี่ยครับเนี่ยนี่คือตึงประมาณนี้
วิธีใส่ไขควง เพราะว่าที่ต้องทำงี้เพราะมันมีโดดใช่ไหม
ถูกต้อง
โดดแล้วโซ่จะให้ตัวบางคนแข่งๆไปโซ่ขาดก็หลายคนนะกำลังขับได้คะแนนนำๆแต่โซ่ขาด
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เห็นหลายที่แล้วนะ
ครับ
ทั้งช่างลืมดูโซ่
เนี่ย
นี่ครับ
1 2 3นับออกมาจากตัวแรกเนี่ย1 2 3มาอยู่ตรงนี้ร่องนี้
ครับ
ฝั่งนี้ก็3เหมือนกันพอเราได้ปุ๊บ เราก็ล็อกนี้ก่อนเพื่อไม่ให้มันเคลื่อน
ครับ ล็อกใครใช้กุญแจบล็อกเบอร์อะไรครับกุญแจครับ
ล็อกเบอร์ 3เบอร์32ครับ
เนี่ยเบอร์32ใช้แบบนี้นะครับ
ใช่ เราก็ล็อกก่อน
ถ่ายไว้ให้ชินโจดูครับชินโจ
ครับล็อก
ตอนนี้ ไปเรียนอาจารย์ป๋องกำลังกลับมากับจาก
กำลังเดินทางกลับมา
คุณพ่อคุณแม่ MJ ครับ ครับคุณพ่อตอนนี้ก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่ MJ ไปรับส่งชินโจ
โอเค
ไปติวที่ลาเรียนนี่ไขเนี่ยแล้ว
ครับนี่ตึง
เป็น ตึงไปไหมครับ
ไม่เดี๋ยวเวลานี้ออกปุ๊บ
แต่วิธีบาง อาจารย์บางท่านนะบอกว่าสอด2นิ้ว
2 นิ้วนี่ก็ 2
2 นิ้วไปดูดิพี่ลองดูนี่ครับได้2นิ้วพอดีวิธีง่ายๆเอาไขควง หรือ ใช้ตัวนี้เนี่ยอันนี้ช่างแบบบ้านๆนะครับอาจจะ
ครับ
ผิดถูกอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ
คืออันนี้ก็พวกผมก็เวลาตั้งตู้ก็ส่วนมากก็จะตั้งกันอย่างนี้
ครับ
แต่ทีมใหญ่ๆเขาตั้งไงผมไม่รู้เพราะผมก็ไม่ได้เข้าไปดูในพีทเขา
ครับ แล้วอีกทีก็ขอบคุณ
ครับ
PS Honda นะ ที่บอกวิธีการตั้งโช้คหน้า ให้กับชินโจเนาะ
ครับ
การตั้งโช้คหน้าให้กับชินโจ
เสร็จแล้วเราก็มาล็อกข้างหลังเอา
ครับเนี่ยนี่ตั้งโช้คหน้าวันนั้นพี่ไก่ตั้งแล้วครับท่านผู้ชมก็ได้วิธีการตั้งโช้คไปแล้ว Honda นะครับ คลิปนี้ก็สอนการตั้งโซ่นี่เราไม่เป็นนะครับเราไม่ได้ช่างเราแค่ขับแค่ทูๆไถๆ ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ช่องชินโจมันก็ขอโทษ ท่านผู้ชมด้วยนะมีอะไรก็ติชม
ก็ใครก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่ามีวิธีตั้งที่แบบ
ครับเรา ด่าเราก็รับได้ครับ
ครับ
เราไม่ได้ยึดติดอะไร
ครับ
ด่าว่าอะไรโง่เราก็รับได้ครับ
พอดีครับ พอดี2 นิ้ว
เพราะเราไม่ได้เป็นคนฉลาดอะไรมากครับ
เพราะว่า อันนี้ก็ตึงพอดี
ครับ โอเคนี่
คือตึงนี่คือ
พอเสร็จแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชม
ตึงนี่คือตึงนี่มันจะไม่คล้อยมันจะไม่แข็งอ่ะมันจะตึงอย่างนี้เลย
สูตรอาจารย์เอสครับ
ครับผม
วันนี้คลิปนี้ก็ขออำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ
เสร็จแล้วก็เช็คข้างหลังอีกทีนึง
ครับ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ โอเค
เมื่อกี้นะตั้งพอดีแล้วแต่ว่าเซ็นเซอร์มันไม่ได้
ครับเซ็นเซอร์ไม่ดีครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมไว้ในโอกาสนี้ขอบคุณช่างเอส
เซ็นเซอร์ตำแหน่งมันไม่ได้
motocross นะครับนี่นักขับ motocross เก่าครับตำนานไปแล้วครับตอนนี้ครับ นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ สอนการตั้งโซ่โดยอาจารย์เอสครับสวัสดีครับ เมื่อวานก่อนก็สอนการตั้งโช้คโดยอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่นะเป็นยูตั้งฉายา สายจวดครับ
สายจวด
ไม่ใช่สายลวดครับอาจารย์ไก่สายจวดซอย10ครับไม่ใช่สายลวดซอย10เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่ใช่สาย
พี่ก้องเอาน้ำมันมาให้แล้วครับ เชิญ อันนี้พี่ก้องครับ ก็พี่เลี้ยงชินโชยคนหนึ่งครับดูแลน้ำมันน้ำแข็งครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับช่องชินโจ motocross นะครับน้องชินโจหลังมาจาก อาจารย์ป๋องธนวันลาลีแล้วครับนี่ครับ ต่อนี้เลยครับคลองส่งน้ำ ขอบคุณพี่ไก่สายจวดครับ ว่าแมนยูตั้งฉายาให้ใหม่ว่าไก่สาย ใส่จวดครับสาเหตุที่ตั้งไก่สายจวดที่เพราะอะไรครับ
เขาชอบจวด
จวดจวดครับนะครับพี่ไก่สายจวดอันนี้ก็พี่เอสนะครับพี่เอสครับ เช็คลมยาง เท่าไหร่ครับ 12ครับ
12ครับ
ลมยางเช็ค เรียบร้อยชีโซ่เช็คลมยาง พี่ไก่สาย
จวด
จวดครับ
ของแท
ครับ
้
วันนี้ก็จะมาให้ทันพี่บด ธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับแต่ว่านะครับ อย่างว่าครับอีกคนหนึ่งก็ไปเรียนตื่นตั้งแต่ ไปเรียนแต่เช้าครับ นี่ครับ นี่ครับในข่าวว่าเป็นอิสลามทำไมถึงกินหมูนะครับ กินได้เนาะ พี่บดเนี่ยพี่บดพี่กินหมูเหรอครับ เอ้าทางนู้นมีร้านค้าด้วยเหรอ ตายมีร้านค้าด้วยตายตายตาย นู่นมีร้านค้าด้วย อิสลามอะไรกุม นี่เราเป็นอิสลามใช่ไหม เราขายหมูด้วย ขายไก่โอ้ขอโทษขอโทษ อันนี้ไม่ใช่หมูครับไก่ครับท่านผู้ชมครับขอโทษครับ ขอโทษครับ อันนี้ คนขายครับ เป็นคนขายหรือเป็นอะไรครับ เป็นคนซื้อนะครับ
ซื้อเอา
<laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอก ทำไมถึงกินน้ำอัดลมครับ <laughs> ขายใช่ไหมพี่บัง
ครับ
อ๋อ
ชื่นใจดีครับ
ไอ้ของพี่เปรมก่อน
เฮ้ย โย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 แต่งตัวเลย บด บอกลายชินโจหน่อยครับ บอกลายวิธีขับ อย่าประมาท
ใช่ต้องค่อยๆดูเพราะว่า สนามมันดี เขาแต่งใหม่เขาแต่งใหม่เขาแต่งตาม
สนามดีด โจโจโจ
ใหม่
เขาแต่งลายใหม่สนามดีด
ลองไต่ๆดูก่อน
โอเค
ครับ
ไป โจอย่าประมาทนะลูก โอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับยินดีสวัสดีครับ โอเคตามเลยครับโจ ไปพี่บอกไปบอกไล่เลยไล่เลย โจไล่แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไล่แล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับทีมงานบังโรตีครับ นี่ครับ ทีมงานบังโรตีนะ ชินโจตามแล้วครับ พี่ไก่สายลวดซอย10ครับ ใส่ชั่วครับ โจมาแล้วครับ เอาละครับชินโจดูทางลายครับ เนื่องจากพี่โบ๊ทบอกว่ามีการแต่งลายสนามใหม่ครับ นี่ครับ โอ้ทีมงานบังโรตีครับท่านผู้ชม สุดยอดมากครับทีมงานนี้ ชินโจมาแล้วครับ ชินโจไล่แล้วครับท่านผู้ชม ดูทีมงานพี่บังครับ ชินโจมาแล้วครับ อันสุดท้ายเลย อ้าวพี่บังพอแล้วครับ โอ้โหเสียดายครับชินโจได้แค่ฮิตเดียว พี่ไก่บอกลายบอกลาย ตอนนี้มีการก่อสร้างห้างแล้วครับนะปั๊มน้ำมันครับทางนู้นครับ อ๋อมีเพื่อนช่วยขับแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ มีเพื่อนไล่แล้วขอบคุณครับทีมงานบังโรตีครับ ที่มาช่วยไล่น้องครับ ขอบคุณครับทีมงานบังโรตีครับ สุดยอดครับ โอ้ชินโจมีทีมงานแล้วครับ สุดยอดครับ ไล่ส่งกันแล้วครับท่านผู้ชมครับไล่ชินโจครับขอบคุณครับทีมงานพี่บังโรตีครับ ซ้อมทำงานบ้านส่งหัวหน้าครับอาคาเดมี่ด้วยครับ ขอบคุณครับทีมงานบังโรตีที่มา ขับเป็นเพื่อนน้องชินโจเนี่ย พี่ไก่ใส่ด้วยครับ ตื่นแต่เช้าครับ ไปเรียนคุมงแล้วก็ไปเรียนอาจารย์ป๋องราลี แล้วก็มาต่อ วันนี้วันที่1ครับเดือนกรกฎาคม2566ครับ ดูพ่อครับดูพ่อพ่อมาลืมบังลาย ลืมบังลายต้องหลบครับต้องหลบ พี่ไก่ครับพี่ไก่ ลมแรงมากครับ 12 นาทีครับมินิจับเวลาเอง เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณพี่ไก่สายลวดครับ ขอบคุณพี่แอด ขอบคุณ วันนี้น้องเป็นจูมาด้วยขอบคุณอาจารย์โบ๊ทธนรัตน์เป็นจันทร์และก็ทีมงานบังโรตีทุกท่านครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ โอเคไหม อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเวลาในนี้ครับ เหนื่อยครับไปเรียนแต่เช้ามา อาจารย์โตโต้ครับฝั่งนู้นนั่งอยู่ครับเนี่ยอาจารย์โตโต้ทีมงานบางโรตีครับ พี่สาวมาหาครับ ทีมงานโบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับแล้วก็ลูกศิษย์ นะครับ นี่พี่สาวมาหา เลิกเรียนแล้วก็มาหาน้องชายทุกครั้งครับ มีพี่สาวให้กำลังใจครับเนี่ยครับขอบคุณแอดพีแอดครับ นี่ด้านหลังทีมงาน คนงานก่อสร้างจากประเทศเมียนมาครับมีร้านอาหารแล้วครับข้างในนี้ อ๋อจะขับรถ ให้ ไปเรียนหนักครับมาก็ยังมาออกกำลังกายทำการบ้านส่ง Honda Academy ครับต้องออกกำลังกาย เพื่อเสริมพละกำลังแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับพักผ่อน ต้องดูแลตัวเองครับ อยู่ในวิทยาศาสตร์การกีฬาขอบคุณ Honda Academy ครับ Thailand เป็นอย่างมากครับ ที่มีโครงการดีๆให้เยาวชน นะครับได้ขับขี่รถ ก็ได้ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายทุกวันครับ ขับขี่รถทุกวันไม่ได้ครับค่าใช้จ่ายสูง ค่าสึกหรอเครื่องยนต์ยาง ค่าใช้จ่าย เยอะครับ ก็เลยต้องฟิตร่างกาย มาขับวันละนิดวันละหน่อยก็ดีครับ สนามคลองส่งน้ำนะครับอยู่ที่ คลองส่งน้ำคลองขุดที่ขุดจากการระบายน้ำจาก ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ พี่สาว ให้พี่สาวถ่ายวิวให้นี่ครับ ทีมงานโบ๊ทธนรัตน์เป็นจันทร์ครับ พี่ไก่ใส่จวดครับ ใส่จวดซอย10หรือพี่ไก่ใส่ลวดซอย10นี่ครับวิ่ง62ครับแต่สุขภาพดีมากครับ นี่ครับทีมงานโบ๊ทธนรัตน์เป็นจันทร์รถตู้ครับ ลูกศิษย์มา เจอกันคลิปต่อไปนะคลิปนี้สวัสดีครับ รอบที่2